อยากมาเล่าเรื่องการสัมภาษณ์งานให้ฟังมากเลย ว่าอันไหนที่เราคิดว่าการสัมภาษณ์งานแบบนี้คือโอเค อันไหนไม่โอเค ผ่านประสบการณ์มาค่อนข้างโชกโชนในระดับหนึ่งแบบบริษัทเล็กกลางใหญ่ NGO สัมภาษณ์มูลนิธิ อย่างแรกนะคะ HR เข้าใจว่าต้องโทรมา pre-screen ก่อน อันนี้ก็ปกติก็ถามคำถามประวัติส่วนตัวทำงานอะไรมาทำไมสนใจมาสมัครที่นี่ โอเค แล้วก็การสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องมีกี่รอบนะ อาจจะหนึ่งรอบสองรอบก็ได้มันแล้วแต่process ของบริษัท แต่ว่าเรารู้สึกว่าเวลาขั้นตอนที่เขาแบบสัมภาษณ์แล้วไม่น่าเกลียดก็คือไม่นัดสัมภาษณ์แบบกระทันหันอยู่ๆวันนี้เข้ามาได้ไหมคะหรือแบบพรุ่งนี้เข้ามาได้ไหมคะคือมันควรนัดล่วงหน้า เพราะมันต้องให้เกียรติ candidate ว่าแบบ เคารพเวลาของกันและกันอะเออ แล้วก็ต้องแจ้งล่วงหน้าเราควรนัดหมายสมมติโทรมาเราก็ควรนัดหมายเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อ confirm นะคะ คือถ้าโทรมาอย่างเดียวอะฉันเจอ HR อย่างเงี้ยแหละ โทรมาแล้วแบบไม่โทรอีเมลมา confirm แล้วเขาก็คือลืมเขาอะลืมเองฉันอะไม่ได้ลืม แล้วเขาก็โทรมาตามฉันผิดวันว่าวันนี้จะเข้ามาสัมภาษณ์ไหมคะ ฉันก็บอกเราไม่ได้นัดกันวันนี้ค่ะ เรานัดกันพรุ่งนี้แบบ อันนี้ไม่ค่อย professional ก็จะรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยอันนั้นกับบริษัทนี้แหละ ไม่ค่อยอยากได้เนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งด่านนะคะ แล้วก็อย่างเช่นตอนสัมภาษณ์อะหรือเวลาเขาสัมภาษณ์เราเขาไม่ใส่ใจเราอะมันจะเห็นได้นะว่าแบบคนสัมภาษณ์ก็แบบสัมภาษณ์ไปงานถามแบบพอให้ผ่านผ่านไป แล้วยิ่งสมมติสัมภาษณ์สั้นมากแบบ10 นาทีอะไรเงี้ย คือรู้เลยว่าแบบเขาแบบไม่ได้สนใจเรารู้สึกว่าการที่เรียกไปอ่ะก็ควรจะสัมภาษณ์แบบมีการเคารพแบบเวลาของกันและกันหน่อย เอออุตส่าห์นัดมาแล้ว ก็ถามคุ้มค่ากับการที่เราจะเดินทางไปอ่ะ นี่รู้สึกว่าเวลาสัมภาษณ์ที่กำลังโอเคก็คืออยู่ประมาณแบบ20-30 นาทีฉันว่า30 นาทีอะบางทีมันก็จะมีสัมภาษณ์นานกว่านั้น ซึ่งบางทีมันก็เป็นแบบเจาะลึกหรือว่าแบบมีคนถามหลายคนอะไรเงี้ย ซึ่งก็เข้าใจได้แต่นี่คิดว่า 30 นาทีขึ้นไปกำลังเป็นช่วงเวลาที่พอดี1 ชั่วโมงก็อาจจะแบบเมื่อยหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่าเรารู้สึกเนี่ยเคยไปสัมภาษณ์แบบชั่วโมงกว่า แล้วก็รู้สึกว่า เออ ก็รู้สึกว่าเขาสนใจเราดี แต่ก็รู้สึกเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย บางที่นะคะ แบบไม่ได้แบ่งเป็นหลาย ๆ รอบ ก็คือเป็นรอบเดียวแล้วสลับคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยแบบเป็น session สัมภาษณ์ที่แบบลากยาวอะ่ะ เพราะว่าสมมติรอบแรกมีสองคน รอบที่สามมาอีก รอบที่สองมาอีกคนนึง แล้วรอบที่สามก็แบบมีคนนึง ซึ่งแบบต่อเนื่องกันแบบไม่ได้พักอะไรเงี้ย เหนื่อย บางทีก็แบบสัมภาษณ์ยาวมากแบบชั่วโมง2 ชั่วโมง เหนื่อย แต่อันนี้ก็คือมันไม่ได้ถือว่าแย่หรอกแค่เหนื่อยเฉยๆอะไรเงี้ยนะคะ แต่บางทีเราก็รู้สึกว่ามันไม่ต้องคุยยาวขนาดนั้นก็ได้ เพราะบางทีมันพอเริ่มเกินชั่วโมงหนึ่งอ่ะมันจะแบบเริ่มไปเรื่องค่อนข้างแบบเรื่องอื่นแล้วเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการสัมภาษณ์ที่กระชับที่สุดก็คือน่าจะอยู่ประมาณ 30 ถึง1 ชั่วโมงนะคะเคยเจอแบบเรียกไปแล้วแบบแทบ ไม่สัมอะไรเลยอะแต่ยืนยันว่าจะไม่สัมออนไลน์แล้วอยากให้เข้าไปสัมเร็วๆที่สุด เราก็แบบจะให้ไปสัมให้ได้ แล้วก็ เซ้าซี้อะเข้าใจปะพอเข้าไปก็คือแบบสิ่งที่อยู่ในเรซูเม่เราก็ถามเงินเดือนแค่นั้นเราก็แบบถ้าจะเรียกมาถามแค่เนี้ยโทรมาถามก็ได้อะไรเงี้ยเข้าใจปะแบบเสียดายเงินเสียดายเวลาเสียดายค่ารถแบบเป็นการไม่เคารพ candidate นะคะเขาไม่เคารพเราอะแบบคือควรมีมารยาทควรให้เกียรติกันและกันใช่ไหมเหมือนเราให้เกียรติคนสัมภาษณ์คนสัมภาษณ์ก็ควรให้เกียรติเรา อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เคยเจอมาค่ะคือความจริงอะเรื่องพวกเนี้ยเคยเล่าไว้แล้วแหละใน episode อื่นแบบลงรายละเอียดแต่นี่ก็เล่าแบบรวมๆว่าที่เคยเจอมาอันไหนแบบ work ไม่ work และอันไหนควรหนีไป